ETON GROUP ไม่เคยหยุดนิ่ง พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและทันสมัย อุ่นใจทุกครั้งที่เข้ารับบริการตามคอนเซปต์ Excellent Service สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเมษาและ ETON TRICK เช่นเคยค่ะ ด้วยความทันสมัยของรถยนต์ที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว การวิเคราะห์ปัญหาจึงจำเป็นต้องถอดชิ้นส่วนอะไหล่ออกมา ตรวจเช็คทีละชิ้นทำให้ใช้ระยะเวลาในการตรวจเช็คนาน กว่าจะทราบว่าปัญหาเกิดจากส่วนไหน หรือปัญหาไฟโชว์ในการสวิตช์เกิดขึ้นจากส่วนไหน
Eaton Service ศูนย์ service ที่ได้รับมาตรฐานจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจวิเคราะห์เพื่อแก้ไข หรือการปรับตั้งรถยนต์ให้อยู่ในค่ามาตรฐาน เพื่อรองรับรถยนต์ของลูกค้าด้วยประสิทธิภาพอันสูงสุด ซึ่ง Eaton Service ของเราได้อัปเกรดเครื่องมือวิเคราะห์สแกนปัญหาที่เกิดจากรถยนต์เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ที่ทำให้ช่วยวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างเจาะลึก วินิจฉัยได้อย่างแม่นยำขั้นสูงสุด และครอบคลุมที่สุดช่วยให้ช่างเทคนิคสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบ เอ บี เอส ระบบ เอส อาร์ เอส วินิจฉัยระบบเบรก วินิจฉัยระบบการปล่อยมลพิษ ระบบเชื้อเพลิง รวมไปถึงการวินิจฉัยการบำรุงรักษาที่สมบูรณ์ สำหรับเครื่องมือสแกนวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากรถยนต์เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้ สามารถวินิจฉัยได้ครอบคลุมรถยนต์นำเข้าได้หลากหลายรุ่นมากขึ้น ทั้งรถยนต์ญี่ปุ่นและยุโรป เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้ เครื่องมือพิเศษเวอร์ชันล่าสุดนี้ ยังสามารถวิเคราะห์เครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุด รวมไปถึงระบบการทำงานของ e-Power ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงผลการวินิจฉัยต่างๆ จะแสดงออกมาเป็นกราฟ ทำให้ง่ายต่อการอ่านผลลัพธ์ ช่างเทคนิคแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและแม่นยำ อัจฉริยะมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และเมื่อมีเครื่องมือหรือนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา เป็นประจำที่ทาง Eaton Service ของเราจะจัดให้มีการ training เพื่อให้ช่างเทคนิคผู้ปฏิบัติงาน ได้ทำความรู้จักและเรียนรู้อุปกรณ์หรือเครื่องมือทุกชนิดอย่างดี รวมถึงได้ศึกษาถึงวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง ก่อนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อความแม่นยำในการตรวจสอบ และเพื่อความพึงพอใจสูงสุดแก่ลูกค้า
พิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกค้าที่นำรถยนต์เข้ามาวิเคราะห์ปัญหารถยนต์ขัดข้อง แก้ไขปัญหาไม่หาย หรือมีไฟโชว์การ service ที่หน้าปัดรถยนต์ รับทันทีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้ารับบริการ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ฟรีค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 ต่อ หนึ่งสองศูนย์ หรือที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สี่ หก หก สอง ค่ะ เราให้บริการด้วยช่างผู้ชำนาญการที่ดูแลมาแล้วกว่า หนึ่งแสน รายการค่ะ อีตันให้บริการครบจบที่เดียวเรื่องรถยนต์ค่ะ เรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีตัน Family Care ค่ะ ท่านสามารถเรียกใช้บริการได้ทั่วไทยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด กด ศูนย์ ค่ะ อีตันปรับเวลาการให้บริการทั้งในส่วนของโชว์รูมขายและศูนย์บริการ เฉพาะในสาขาของกรุงเทพ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า ในส่วนของฝ่ายขายค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาและในส่วนของศูนย์บริการค่ะ เปิดให้บริการทุกวันในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและในส่วนของวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ของ ETON Group ได้ค่ะ ที่ Facebook ไอ จี ไลน์ และ YouTube Search ETON Group ได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะว่า ETON Trick จะมีอะไรมาฝากสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ